นี่เออแอดตอนนี้สวยนี่ด้านนี้สวยนะกำลังไล่กันสองตัวเลยอ่ะ โอ้ยเป็ดมันร้องดังจริงเลยอ่ะ
ร้องแรงอ่ะร้องแรงอ่ะ
อืม
มันว่ายเร็วมากเลยนะ
หงส์เนี่ยมันหงส์นี่มันสง่านะดูดิ นะดูสิมันเหมือนเรือลอยไปเรื่อยแล้วมันใช้เท้ากระพุ่มเห็นไหม มันใช้เท้ากระพุ่มน้ำ เห็นไหม ดูดิมันใช้ขากระพุ่มน้ำอ่ะ น่าดูดิ ไปเหมือนเรือเลยอ่ะนะเออเหมือนพายเลยอ่ะ
ไปเร็วมากเลยเท้า
ใช่ เลยอ่ะ
ดี
ใช่
มากันใหญ่เลยรู้ว่าได้กินเนี่ย
ได้แข็งแรง
โอ้เยอะจัง
โอ้โหมากันใหญ่เลย
ปกติผมไม่ค่อยได้เห็นใกล้ๆอย่างนี้
มาแล้วอย่าให้ผิดหวังนะมาแล้ว เรียบกำแพงมาแล้วเนี่ย
ไม่ชอบสัตว์ไม่ชอบสัตว์
ข้างล่างใกล้ๆตัวใกล้ๆตัว วันใกล้ๆตัว เออ
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
นี่นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กสองตัวเนี่ยมันตัวเล็กสองตัวตรงนี้ โอ้ตัวเล็กลูกอ่ะ สามตัว สี่ตัว ตัวเล็กเยอะนะเนี่ย เอาตัวรอด
โอ้ทะเลาะกันเลย
แล้วดูเขาเวลาเขาว่ายนะเขาใช้เท้าเนี่ยไปเร็วมากเลยดูดิ
อุ้ยสองตัวสวยเนี่ย ไอ เป็ดอะไรอะหัวเขียวเนี่ย
แมนดารินแมนดาริน
เออแมนดารินนึกออกนึกไม่ออกว่าอะไร
เออแมนดารินสวยแมนดาริน
เป็ดแมนดารินใช่ใช่ อ้าวนู่นไปถ่ายกันญี่ปุ่นนู่นไป ฟูจิฟูจิ
อืม
อ๋อที่เราเรืองส่งให้ดูไปถ่ายที่ฟูจินู่น มันไปฟูจิเลย
อ๋อ
โอ้ยถ่ายวิดีโอ
อืม
ต้องพากไปเลยว่าที่ไหนยังไง
แกมันกำลังทำอะไรกันเนี่ย
อืม อืม
ได้แล้วไข่มันเนี่ยแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
น่ารัก หงฟ้า
แอดมายินรอแล้วเนี่ย แอดแอด หลงหลงในความสวยของมัน
อืม
เนาะ
นี่เล่นน้ำทำความสะอาด
ทำความสะอาด ทำความสะอาด
อันนี้มัน อันนี้อันนี้มันเป็ดอะไร
แต่เทศมันใครรู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าจะใช่เป็ดเทศน่าจะเป็นเป็ดธรรมดาถ้าเป็ดเทศตัวเล็ก นี่เป็ดธรรมดา
แต่ดูดูหน้ามันไม่ไม่ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเป็นทุกตัวเลยอ่ะ
ยังไง
มันเป็นที่พันมันนะที่ที่เป็นแดงๆอ่ะ
หงอน
หงอนเหรอตัวนั้นคือตัวผู้ไหม
<laughs> ตัวผู้ใช่
อุ้ยนู่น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 
มันสร้างความสวย สร้างความสวยให้ตัว